ความรู้ที่เทวะ เทวทูต เทพเจ้า หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้แต่มนุษย์ไม่รู้ มักเกี่ยวข้องกับมิติแห่งจิตวิญญาณ อดีต อนาคต หรือความลับของจักรวาล ซึ่งมักถูกมองว่าเกินหยั่งถึงของมนุษย์ ต่อไปนี้คือตัวอย่างความรู้ของเทพ เทวดา ที่บัญญัติไว้ในศาสนาต่างๆ ในบริบทของความเชื่อ หนึ่ง ศาสนาพุทธ ในพุทธศาสนา เทวะ เทวดา หรือสิ่งมีชีวิตในภพภูมิที่สูงกว่ามนุษย์ เช่น เทพในสวรรค์ชั้นต่างๆ มีความรู้บางอย่างที่มนุษย์ทั่วไปอาจไม่รู้ เช่น ความรู้เกี่ยวกับกรรมและผลของกรรม เทวะสามารถมองเห็นความสัมพันธ์ของกรรมและผลที่เกิดขึ้นในอดีตและอนาคตได้ชัดเจนกว่ามนุษย์ ความจริงแห่งจักรวาล เทวะบางองค์อาจเข้าใจธรรมชาติของความไม่เที่ยง หรืออนิจจัง หรือกฎแห่งไตรลักษณ์ในระดับที่ลึกซึ้งกว่ามนุษย์ เหตุการณ์ในภพภูมิอื่น เทวะรู้ถึงการทำงานของภพภูมิอื่นๆ เช่นสวรรค์ นรก หรือเปรต ซึ่งมนุษย์ทั่วไปไม่สามารถรับรู้ได้โดยตรง อดีตชาติและอนาคตชาติ เทวะที่มีญาณอาจรู้ถึงชาติภพของตนเองและผู้อื่น อย่างไรก็ตาม ในพุทธศาสนา เทวะไม่ได้ถือว่ามีความรู้สูงสุดเท่าพระพุทธเจ้า ซึ่งมนุษย์ที่บรรลุธรรมสามารถเข้าถึงความรู้ที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเทวะได้
สอง ศาสนาคริสต์ ในศาสนาคริสต์ พระเจ้าและเทวทูต หรือ Angels มีความรู้ที่เกินหยั่งถึงของมนุษย์ เช่น
แผนการของพระเจ้า พระเจ้ามีความรู้เกี่ยวกับจุดมุ่งหมายของจักรวาลและชะตากรรมของมนุษยชาติ ซึ่งมนุษย์รู้เพียงบางส่วนผ่านการเผยพระวจนะ ความจริงเกี่ยวกับเวลาและวันสุดท้าย พระคัมภีร์ระบุว่าวันพิพากษาหรือ Judgment Day เป็นสิ่งที่พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ มัทธิวบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อ สามสิบหก ความลับของจิตใจมนุษย์ พระเจ้ารู้ถึงความคิดและเจตนาในใจของมนุษย์ทุกคน สดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ข้อ หนึ่งถึงสี่ โลกแห่งวิญญาณ เทวทูตรู้ถึงการต่อสู้ทางจิตวิญญาณระหว่างความดีและความชั่วในมิติที่มนุษย์ไม่เห็น สาม ศาสนาอิสลาม ในอิสลาม อัลลอฮ์และมลาอิกะห์หรือเทวทูต มีความรู้ที่มนุษย์ไม่สามารถเข้าถึงได้ เช่น ความรู้แห่งอัลกอดัร อัลลอฮ์ทรงรู้ชะตากรรมของทุกสิ่งในจักรวาล รวมถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตและอนาคต วันกิยอมมะห์ วันพิพากษา มีเพียงอัลลอฮ์เท่านั้นที่รู้วันเวลาที่แน่นอนของวันสิ้นโลก อัลกุรอานบทที่ เจ็ด ข้อ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ความลับของจิตวิญญาณ อัลลอฮ์ทรงรู้ถึงเจตนาและความลับในใจของมนุษย์ทุกคน การทำงานของมาลายกะ มาลายกะรู้ถึงภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากอัลลอฮ์ เช่น การบันทึกการกระทำของมนุษย์ อัลกุรอานบทที่ แปดสิบสอง ข้อ สิบถึงสิบสอง สี่ ศาสนาฮินดู ในศาสนาฮินดู เทพเจ้า เช่น พระวิษณุ พระศิวะ พระพรหม มีความรู้ที่เหนือกว่ามนุษย์ เช่น ความรู้เกี่ยวกับวัฏจักรของจักรวาล หรือยุค หรือยุคสมภพ เทพเจ้ารู้ถึงการเริ่มต้นและสิ้นสุดของยุคต่างๆ เช่น สัตยยุค ไตรตยุค ความลับของโมกษะ เทพเจ้ามีความรู้เกี่ยวกับการหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสาร ซึ่งมนุษย์ต้องแสวงหาผ่านการบำเพ็ญ กฎแห่งกรรมและการกลับชาติมาเกิด เทพเจ้า โดยเฉพาะพระยมราช รู้ถึงผลของกรรมและการเดินทางของดวงวิญญาณในภพชาติ พลังแห่งธรรมชาติและจักรวาล เทพเจ้ารู้ถึงพลังที่ควบคุมธรรมชาติและจักรวาล เช่นพลังของพระศักติ ข้อสังเกต ความรู้ของเทวะในแต่ละศาสนามักถูกจำกัดด้วยกรอบของความเชื่อนั้นๆ เช่น ในพุทธศาสนา เทวะไม่ถือว่ามีความรู้สูงสุด ส่วนในศาสนาคริสต์และอิสลาม พระเจ้ามีความรู้ทุกอย่าง หรือ Omniscient มนุษย์อาจเข้าถึงความรู้บางส่วนได้ผ่านการปฏิบัติธรรม การเผยพระวจนะ หรือการบูชา แต่ความรู้บางอย่างถูกสงวนไว้สำหรับเทวะเท่านั้น ความแตกต่างในความรู้ระหว่างเทวะและมนุษย์ มักสะท้อนถึงความจำกัดของมนุษย์ ในด้านสติปัญญา การรับรู้ และความสามารถในการเข้าถึงมิติที่สูงกว่า